สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มีเรื่องของทีมชาติไทยเก็บตัวก่อนเล่นฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ห้า วันอาเซียนยิ้มเลย แล้วก็มีเรื่องของทีมชาติเวียดนามต้องบอกว่าหัวร้อนอย่างมาก กับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่พวกเขาแพ้โอมานนะครับ ปาร์คฮังซอนี่รับไม่ได้และฝากข้อความเด็ดถึงผู้ตัดสินด้วย แต่จะเป็นข้อความอะไรเดี๋ยวติดตามกันนะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับช่วงแรกของคลิปนี้ผมขอไปพูดถึงเรื่องของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยนะครับ เขาก็กำลังแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะ และเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยผมก็นั่งดูในเกมที่พวกเขาเจอกับโอมานนะครับ เพราะว่าก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยผมเห็นกระแสแฟนบอลเวียดนามที่เข้ามาคอมเมนต์ในเพจ มั่นใจมากๆว่าพวกเขาเนี่ยจะชนะโอมานได้พอพูดตามตรงว่าโอมานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมต่อจากจีนที่เวียดนามคาดหวังจะเก็บแต้มได้ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ผมก็รอดูว่าจะเก็บแต้มตามที่แฟนบอลเวียดนามเนี่ย แสดงความคิดเห็นมาได้หรือเปล่านะครับ ก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเวียดนามจะสู้ได้สนุกแค่ไหนนะครับ ซึ่งบรรยากาศก่อนเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าคึกคักนะครับที่เวียดนามแน่นอนครับบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจสุดๆนะครับ ส่วนทางฝั่งโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ปัจจุบันคุมทีมฮองอัญญาลายเนี่ยก่อนเกมที่เวียดนามจะพบกับโอมานเนี่ยโค้ชซิโก้ก็ได้ส่งกำลังใจให้กับลูกทีมฮองอันที่ติดทีมชาติเวียดนาม สี่ คนนะครับก็จะมีเลืองซุงเชืองเหงียนคองเฟืองวูวันทันแล้วก็เหงียนวันตัวนะครับพร้อมข้อความเนี่ยเขาลงรูปพร้อมกับใส่เสื้อของนักเตะเวียดนามทั้งสี่คนนะครับแล้วก็อวยพรว่าโชคดีนะน้องก็ไม่แปลกใจนะครับที่โค้ชซิโก้เขาจะอวยพรนักเตะของเขาเพราะทั้งสี่คนเนี่ยก็เป็นนักเตะทีมฮองอันไงแล้วถ้าเกิดทำผลงานได้ดีมันก็ส่งผลดีกับสโมสรฮองอันนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ดูเวลา ห้าทุ่มคู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันนะครับเวียดนามเนี่ยนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์คือเวียดนามกว่าจะได้ประตูเนี่ยผู้ตัดสินนี่เขาไปเช็ค วี เอ อาร์ แล้วเช็คอีกนะครับเช็คทั้งจังหวะล้ำหน้าเช็คทั้งจังหวะเข้าบอลปรากฏว่าลูกเนี้ย มันไม่ล้ำแล้วก็มันไม่ฟาวล์ด้วยก็ทำให้เวียดนามออกนำหนึ่งต่อศูนย์โอ้โหผมดูโอเวียดนามโอเควันนี้มาเล่นดีแล้วก็ใช้โอกาสไม่ค่อยเปลืองแต่เวียดนามเนี่ยแน่นอนครับเขามีปัญหาเวลาไปเจอกับทีมระดับเอเชียเนี่ยสมาธิในเกมรับเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหลุดง่ายๆอย่างเช่นประตูตีเสมอเงี้ยเจอลูกบอมเข้ามาใช่ไหมเจอตีลังกายิงเข้าไปหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากนั้นครับก็มาโดนจุดโทษโอ้โห เป็นจังหวะที่นักเตะเวียดนามเนี่ยไม่ละเอียดพอ แล้วผู้ตัดสินก็เรียกได้ว่าไปเช็ค วี เอ อาร์ เป่าจุดโทษนะครับ แล้วก็โดนยิงสองลูกก็ทำให้เวียดนามเนี่ยแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งด้วยกัน ทำให้เวียดนามในตอนนี้เป็นทีมเดียวนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ที่ยังไม่ชนะใครยังไม่มีแต้มเลยแข่งขันมาหลายเกมแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับจากผลงานการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่เวียดนามแพ้โอมานเนี่ยไปขัดใจแฟนบอลเวียดนาม ทัวร์ก็ไปลงผู้ตัดสินคนนี้นะครับโดยผู้ตัดสินที่เป่าในเกมที่โอมานชนะเวียดนามเนี่ยเขาชื่ออัตฮัมมักฮัตเม่เป็นผู้ตัดสินจากจอร์แดน ก็คือแฟนบอลเวียดนามพอไม่พอใจผู้ตัดสินนี่ก็ไปทัวร์ลงใส่ผู้ตัดสินคนนี้นะครับพร้อมกับคอมเมนต์นี้ต่อว่าแบบกระจุยกระจายเลยอ่ะแบบไม่พอใจนี่คือผู้ตัดสินอีกหนึ่งคนที่โดนแฟนบอลเวียดนามไปทัวร์ลงใส่นะครับต่อจากนัดที่เวียดนามแพ้ออสเตรเลียนะ ก็ถือว่าขัดใจแฟนบอลเวียดนามก็เจอทีเด็ดเข้าไปนะครับแต่ต้องยอมรับเกมนี้เวียดนามเขาไม่ละเอียดเองด้วยนี่แหละครับมาตรฐานฟุตบอลอาเซียนพอไปเจอระดับเอเชียเนี่ยมันจะมีจุดเล็กน้อยที่เรายังก้าวผ่านไม่ได้โดยเฉพาะจังหวะการเล่นเกมรับที่สมาธิเสียง่ายเกินไปสำหรับเวียดนามนะครับแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่แฟนบอลเวียดนามพูดก็ทำให้เกมนี้เนี่ยไม่ได้สามแต้มแล้วก็เวียดนามก็แพ้อีกหนึ่งนัดณตอนนี้แฟนบอลเวียดนามค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในแต่ละเกมรวมถึงเริ่มจะไม่พอใจปาร์คฮังซอแล้วนะครับมองว่าปาร์คฮังซอกับการทำทีมชาติเวียดนามในบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้เนี่ย คิดเยอะและทำให้ทีมเนี่ยเป็นรองบ่อยๆแต่คือต้องเข้าใจก่อนว่าโอ้โหไปเล่นในโซนเอเชียไปเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างซาอุญี่ปุ่นออสเตรเลียจีนโอมานเนี่ยมันไม่ใช่งานง่ายนะครับมันไม่เหมือนอาเซียนเพราะฉะนั้นผมมองว่าเวียดนามก็น่าจะตาสว่างมากขึ้นนะครับกับการที่พวกเขาผลงานไม่ดีในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายครับแล้วก็นอกจากแฟนบอลเวียดนามที่ไปต่อว่าผู้ตัดสินแล้วเนี่ยหลังจบเกมก็เดือดไม่แพ้กันนะครับปาร์คฮังซอเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามนะครับที่ยังไม่สามารถพาทีมเก็บชัยชนะได้เลยและตอนนี้เก้าอี้ค่อนข้างร้อนโดนสื่อมวลชนเวียดนามกูรูฟุตบอลเวียดนามรวมถึงแฟนบอลเวียดนามเนี่ยวิเคราะห์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับเรียกได้ว่าสิ่งที่ปาร์คฮังซอทำมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยณตอนนี้แฟนบอลเวียดนามน่าจะลืมไปหมดแล้วนะครับวิจารณ์เขาเต็มที่เลยซึ่งปาร์คฮังซอได้พูดหลังจบเกมได้อย่างน่าสนใจโดยเขาก็ชี้เป้าไปที่ผู้ตัดสินในเกมที่เวียดนามแพ้โอมานเช่นเดียวกันนะครับโดยปาร์คฮังซอเนี่ยเขาพูดเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เวียดนามผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายได้ทั้งตัวเขาและชาวเวียดนามก็ตั้งตารอ แต่พูดตามตรงว่าทีมชาติเวียดนามเนี่ยต้องมีเวลามากกว่านี้ในการปรับปรุงทีมที่ผ่านไปแล้วสี่เกมเขาจะมีเรื่องพูดมากมายเกี่ยวกับผู้ตัดสินแต่วันนี้ก็จะพูดเช่นเดียวกันวันนี้ผู้ตัดสินในเกมนี้เป่าไม่สอดคล้องกันหากตัดสินจะตัดสินแบบนี้ผู้ตัดสินควรไปตัดสินตัวเองก่อนนะครับอันนี้เป็นคำพูดของปาร์คฮังซอนะที่พูดถึงผู้ตัดสินในเกมที่เวียดนามแพ้โอมานถือว่าเดือดอย่างมากนอกจากนี้ปาร์คฮังซอนะครับก็บอกว่าตอนนี้เวียดนามต้องใช้เวลาสร้างทีมต่างๆเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในรอบนี้มันยากมากๆแต่ทุกคนก็ทำงานอย่างหนักผู้เล่นทุกคนเนี่ยพยายามทำเต็มที่แล้วแต่บรรยากาศหลังเกมก็ค่อนข้างเงียบบางทีผู้เล่นอาจจะไม่พอใจในผู้ตัดสินด้วยซึ่งใครก็ตามที่เล่นเกมนี้ก็ไม่อยากจะแพ้แต่ทว่าเวียดนามยังมีอีกหลายเกมที่ต้องโฟกัสและเชื่อว่าจะมีแต้มได้นะครับนี่เป็นคำพูดของปาร์คฮังซอก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเดือดพอสมควรกับการที่แพ้โอมานนะครับคือเวียดนามก็อย่างที่ผมบอกนะครับเขายังไม่ก้าวผ่านทีมชาติไทยเลยทีมชาติไทยเราไปเล่นในรอบนี้เนี่ย เราก็เล่นดีแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายนะครับด้วยประสบการณ์ที่เรายังมีไม่เยอะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้ายถ้าเราไปบ่อยๆเราจะดีขึ้นแต่เสียดายที่รอบนี้ไม่ได้ไปเช่นเดียวกับเวียดนามนะครับนี่เป็นครั้งแรกมันก็ต้องเจอข้อผิดพลาดอย่างนี้แหละซึ่งผมว่าแฟนบอลก็ต้องเข้าใจแหละเพราะมันมาตรฐานเอเชียกับอาเซียนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันแล้วเวียดนามอ่ะนักเตะของเขาก็เล่นในลีกเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์ในเอเชียค่อนข้างน้อยก็ไม่แปลกใจหรอกที่จะแพ้รวดทั้งหมดเลยที่ลงเล่นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับตอนนี้เวียดนามอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มนะก็ถือว่าต้องปรับต้องแก้กันต่อไปสำหรับทีมชาติเวียดนามผมก็นั่งดูอยู่แหละเขาก็สู้ได้สู้ได้ดีสู้ได้สนุกแหละแต่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะครับก็ดูกันว่าเวียดนามเนี่ยเดี๋ยวพอไปเจอญี่ปุ่นเจอซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะสู้ได้ดีแค่ไหนอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันเพราะต้องติดตามฟอร์มของเวียดนามให้ดีณช่วงเวลานี้นะครับผมพูดตามตรงทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยต้อง scout ฟอร์มทีมชาติเวียดนามตั้งแต่บอลโลกรอบคัดเลือกอยู่แล้วเพราะเวียดนามเนี่ยจะเป็นคู่ต่อกรคนสำคัญในทีมชาติไทยที่จะแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในช่วงปลายปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวียดนามเขาลงแข่งขันเราก็ต้องศึกษาข้อมูลเพื่อนำมาปรับใช้และมาเล่นกับเวียดนามให้ได้รับชัยชนะสำหรับทีมชาติไทยนะครับก็ติดตามกันอันนี้เป็นเรื่องของทีมชาติเวียดนามสั้นๆที่นำมาฝากกันครับจากนั้นมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่เรื่องของความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่าน่าเสียดายที่เราไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียในบอลโลกรอบคัดเลือกก็ทำให้กระแสทีมชาติไทยของเราค่อนข้าง drop ลงไปก็จะไปคึกคักอีกทีนะครับคือในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ทีม ยู ยี่สิบสาม จะไปแข่งขันที่มองโกเลียเดี๋ยวจะเดินทางไปในช่วงวันจันทร์หน้าและแล้วก็ในช่วงเดือนธันวาคมฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในช่วงปลายปีนี้เท่ากับว่าทีมชาติไทยในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าได้ scout ฟอร์มการเล่นของนักเตะไปก่อนนะครับในส่วนของทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยก็มีทีมงานอย่าง คุณเอ็กซ์วสพลแก้วผึกที่เป็นผู้ช่วยมาโน่โพกิ้งเซอร์เด็ดจดิตมีลาบและโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวรนะตอนนี้ก็ตะเวนไปหลายๆสนามเพื่อดูฟอร์มของนักเตะส่วนมาโน่โพกิ้งเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเร็วๆนี้แล้วนะครับก็จะได้มีการเตรียมทีมกันต่อไปแต่ปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยมันเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยอย่างที่เราได้ยินข่าวว่าทีมชาติไทยชุดฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในหนนี้เนี่ยเราจะมีเวลารวมตัวกันเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นก่อนจะเดินทางห้าวันเนี่ยคือการฝึกซ้อมเต็มที่นะห้าวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดตามตรงว่าเวลานี้มันน้อยมากๆนะครับสำหรับในการเตรียมทีมและเราจะคาดหวังจะไปเป็นแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับเพราะข่าวแบบนี้ออกไปผมพูดตามตรงมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์เวียดนามยิ้มเลยครับทีมชาติไทยเตรียมทีมห้าวันมันกระชั้นกระชิดเกินไปมากๆและจะทำให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมค่อนข้างยากจริงๆนะครับเพราะทีมชาติไทยผมเห็นด้วยกับพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนที่เขาได้พูดในรายการของเขานะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยยังไงก็ต้องมีเวลาเตรียมทีมอย่างน้อยสิบวันหรือสองสัปดาห์เพราะเราไม่สามารถทำแบบชาติอื่นๆได้ทีมชาติไทยเราควรต้องทำแบบนี้และอีกอย่างนะครับทีมชาติไทยต้องมีเวลาให้มาโน่โพกิ้งได้รวมนักเตะได้ฝึกซ้อมต่างๆจริงอยู่ที่ฟุตบอลไทยลีกเนี่ย มันแข่งขันต่อเนื่องก็จริงความฟิตนักเตะมีอยู่แล้วแต่จะเอานักเตะจากหลายๆสโมสรมาเล่นร่วมกันเนี่ย ไม่ใช่จะเล่นได้เลยต้องใช้เวลาในการปรับจูนถึงแม้จะมีนักเตะดีๆเยอะแต่ถ้าเกิดซ้อมกันน้อยเนี่ยโอกาสที่จะพลาดพลั้งก็เป็นไปได้ผมเห็นด้วยกับเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญของสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าจะทำยังไงให้ทีมชาติไทยมีโปรแกรมการฝึกซ้อมที่เยอะมากขึ้นซึ่งตอนนี้ทางฝั่งไทยลีกเนี่ยก็กำลังคิดหาวิธีอยู่นะครับมีสิทธิ์ที่เราจะได้ซ้อมมากกว่าห้าวันด้วยนะตอนนี้เขากำลังแก้ไขอยู่อยู่ที่ว่าสโมสรฟุตบอลไทยลีกเนี่ยจะยอมรับกับโปรแกรมที่จะต้องเตะถี่ขึ้นในช่วงหลังจากนี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าสโมสรไทยพร้อมอยู่แล้วนะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าทีมชาติไทยเราเนี่ยมีผลงานดีไปประสบความสำเร็จในฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับมันก็จะต่อยอดในการที่จะทำให้สโมสรมีสิ่งที่น่าสนใจมากขึ้นทำให้กระแสฟุตบอลไทยลีกมากขึ้นต้องยอมรับนะครับทีมชาติไทยลงแข่งขันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลให้ความสนใจและทีมชาติเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของฟุตบอลไทยนะครับถ้าเราผลงานดีมันก็ต่อยอดไปให้สโมสรไทยลีกมันคึกคักก็เหมือนในยุคของโค้ชซิโก้ที่ทีมชาติไทยมีผลงานดีคว้าแชมป์อาเซียนสองครั้งติดกระแสฟุตบอลไทยลีกตอนนั้นก็ฮือฮาและสนุกมากๆแฟนบอลก็ให้ความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันสำคัญมากๆผมเห็นด้วยกับพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยลีกจะหารือหาวิธีการให้ทีมชาติไทยของเรามีเวลาฝึกซ้อมกันมากขึ้นก่อนจะไปลุย เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับผมมองว่ามันไม่ใช่งานง่ายนะครับจริงอยู่ที่เราจะมีนักเตะผู้เล่นฝีเท้าดีแต่ถ้าเกิดซ้อมกันไม่เยอะเนี่ยมันก็เหนื่อยเล็กอย่าง มาโน่โพกิ้งก็ใหม่กับทีมชาติไทยถึงแม้ว่าเขาจะรู้นักเตะไทยเป็นอย่างดีแต่เขาทำในสโมสรไงแต่ทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันเพราะเป็นการแบกความหวังของคนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นต้องมีเวลาให้พวกเขาเยอะหน่อยนะครับก็หวังว่าจะได้บทสรุปนะคือถ้าเกิดเก็บตัวห้าวันแล้วแข่งเลยเนี่ยมันก็มีเรียกได้ว่าบทเรียนมาแล้วนะครับในยุคของไบอันลอบสัน แล้วก็ในยุคของนิชิโนะที่ขนาดเก็บตัวเป็นเดือนเนี่ย ยังไม่ชนะอินโดนีเซียเลยครับคุณก็คิดดูแล้วกันเพราะฉะนั้นต้องมีเวลาให้มากกว่านี้แต่ผมคิดว่าทุกคนที่เข้ามาทำทีมชาติไทยหนเนี่ยเขาจะมุ่งมั่นเต็มที่และพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จให้ได้ในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับก็ติดตามกันได้แมตช์แรกห้าธันวาคมจะพบกับบรูไนหรือติมอร์เลสเตนะครับสิบเอ็ดธันวาคมพบเมียนมาสิบสี่ธันวาคมพบฟิลิปปินส์สิบแปดธันวาคมพบเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับก็ติดตามกันสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยก็เป็นรายการที่ผมก็คาดหวังอยากให้ทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีนะครับรวมไปถึงอยากให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จเพราะจะทำให้กระแสฟุตบอลไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งคือผมทำสื่อเนี่ยผมค่อนข้างรู้เลยว่าถ้าทีมชาติไทยเราผลงานดีเนี่ยมันต่อยอดให้กับสโมสรฟุตบอลไทยลีกจริงๆแต่ถ้าทีมชาติไทยผลงานแย่เนี่ยมันก็จะทำให้กระแสฟุตบอลไทยลีกเงียบไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เกิดแบบนั้นผมอยากให้กระแสฟุตบอลไทยบูมอยากให้ทุกคนเชียร์ทั้งทีมไทยลีกเชียร์ทั้งทีมชาติไทยอันนี้ก็รอติดตามว่าจะมีบทสรุปยังไงหลังจากนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยมุ่งสู่ หกหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ